สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ พบกับดลยา แสงทองแฟนเพจนะครับ วันนี้เรามากินตำป่าตำป่าเจ้าเก่าเมืองร้อยเอ็ด พี่น้องเมืองร้อยเกินหนึ่งศูนย์หนึ่งส้มตำไก่ย่างปลาเผา บ้านแคนยายอ้วนเจ้าเก่า อืมปลาแดกนัวลึกแซ่บพี่น้อง อืมทำยังไงโลดอืมคู่กับไก่ย่างคำนี้ส้มตำก็ต้องมีไก่ย่างพี่น้องเลยจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วเด้อืมแซ่บกับข้าวเหนียวห่อนๆข้าวเหนียวเลี้ยงเม็ดดีดีพี่น้องอืมมาเฮ็ดธุระอยู่เมืองร้อยเอ็ดก็เลยมาพ้อร้านเก่าแก่แซ่บโชคดีที่มาช่วงบ่าย ถ้ามาช่วงเที่ยงช่วงสิบเอ็ดโมงนะ โอ้โหบ่มีที่นั่งอืมอืมอืมหอยเชอรี่